สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 103 ปอนด์มุมแดงผักบุ้งเพชรเกตเพชร พบกับมุมน้ำเงินโอเล่ลาวีมวยไทย คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 113 ปอนด์มุมแดงกัปตันวันของโอม WKO พบกับมุมน้ำเงินเก่งลบนายกเกียงไก่ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 159 ปอนด์ มุมแดงยอดภูผาเพชรเกตเพชรพบกับมุมน้ำเงินเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 119 ปอนด์มุมแดงเด่นศิษย์นายกทวีปพงศ์พบกับมุมน้ำเงินหยกคีรี TN มวยไทย ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่เชียร์มันๆอย่างมั่นใจ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยกออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pak168 พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง @pak168 ครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สี นัดแก้มือล้างตาพิกัด 103 ปอนด์มุมแดงผักบุ้งเพชรเกตเพชรอายุ 16 ปี สูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดอุตรดิตถ์ซ้อมที่เกียรติเพชรชื่อเดิมผักบุ้งต่อคงอินเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดตุลาคม 67 แพ้คะแนนฟ้าอีสานสอโชคมีชัย มกราคม 68 ชนะคะแนนโอเล่ลาวีมวยไทย มีนาคม 68 ชนะคะแนนนิวเคลียร์สอสุพัทโท มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินโอเล่ลาวีมวยไทยอายุ 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่สอประสบโชค ชื่อเดิมโอเล่เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทยเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขาต่อยขวาแรงปั้มรัดมัดตีมีศอกสวนบูดูดันครับ3ไฟล่าสุดพฤศจิกายน 67 แพ้น็อกยก 4 ศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์มกราคม 68 แพ้คะแนนผักบุ้งเพชรเกตเพชรมีนาคม 68 ชนะคะแนนเพชรมั่งมีออูดอุดร เปรียบเทียบเสียสีกันเลยครับคู่นี้ชอบไปที่มาตรฐานการฟิตซ้อมของค่ายสภาพร่างกายและการยืนระยะดีกว่าบรรยากาศน่าเสือดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ผักบุ้งเพชรเกตเพชรจะบทชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งจากโอเล่ลาวีมวยไทยไปได้สนุกมันครับ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สี นัดแก้มือล้างตาพิกัด 113 ปอนด์ มุมแดงกัปตันวันของโอม WKO อายุ 19 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่ทีเด็ด 99 ชื่อเดิมกัปตันสิทธิ์ออสน้อย เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องแต่จังหวะสาดแข้งปั้มรัดมัดตีคว้าคอแทงยัดไส้บูดูดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟต์ล่าสุดพฤศจิกายน 67 ชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กสิทธิ์ดรชาญชัย มกราคม 68 ชนะคะแนนรักทุกคนววรรณทวี มีนาคม 68 แพ้คะแนนเก่งลบนายกเกียงไกรมาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เก่งลบนายกเกียงไกรอายุ 20 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดกาฬสินธุ์ซ้อมที่ป.1 เดียว ชื่อเดิมเก่งลบป.1 เดียว เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงหมัดหนักแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธครับ 3 ไฟต์ล่าสุดธันวาคม 67 แพ้น็อกยก 2 เพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุม กุมภาพันธ์ 68 ชนะคะแนนเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทย มีนาคม 68 ชนะคะแนนกัปตันวันของโอม WKO เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความขยัน ความคุ้นชินเวทีและจังหวะฝีมือความเร็วดีกว่า บรรยากาศน่าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่กัปตันวันของโอม WKO จะเบียดชนะแก้มือได้จากเก่งลบนายกเกียงไกรไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นครับ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 159 ปอนด์ มุมแดงยอดภูผาเพชรเกตเพชรอายุ 21 ปี สูง 166 เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดชัยภูมิ ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมยอดภูผาสจวิชิต 8 ริ้ว เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะหนักต่อยแรง มีหมัดมีศอกสวนแรง บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟต์ล่าสุดกุมภาพันธ์ 67 แพ้คะแนนคมอาวุธ FA คุปพฤษภาคม 67 ชนะคะแนนโซโนเซน สิงหาคม 67 แพ้คะแนนพาแฮมคิรติ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์อายุ 23 ปี สูง 185 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่สิทธิ์กำนันนิรันดร์ชื่อเดิมเหนือสิงห์สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกม เข่าแหลมขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกสวนบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟต์ล่าสุดกุมภาพันธ์ 68 ไม่มีการตัดสินชกโชว์กับฮัสซันฟาซาดมวยไทย เมษายน 68 ชนะคะแนนชนะศึกสิทธินายกอนง เมษายน 68 แพ้คะแนนเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้สูสีกันครับ แต่ชอบไปที่ความหนักแรงของอาวุธประสบการณ์ผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า บรรยากาศน่าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ยอดภูผาเพชรเกตเพชรจะบทชนะเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สี นัดแก้มือล้างตาพิกัด 119 ปอนด์ มุมแดงเด่นสิทธินายกทวีปตะพงอายุ 28 ปี สูง 163 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ศักดิ์บุรีรัมย์ชื่อเดิมเด่นศักดิ์บุรีรัมย์ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟต์ล่าสุด ธันวาคม 67 ชนะคะแนนเขี้ยวผ้าเบรกคอมแพคมกราคม 68 ชนะน็อกยก 1 เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม มีนาคม 68 ชนะคะแนน หยกคีรี TN มวยไทย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินหยกคีรี TN มวยไทย อายุ 24 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ค่าย TN มวยไทยยิม เป็นมวยเข่าเตะต่อยแรง ปั้มรัดมัดตีเด้งตีขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับ 3 ไฟล่าสุดพฤศจิกายน 67 ชนะคะแนน ฉลามดำนายกเอท่าสาราธันวาคม 67 แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสารา มีนาคม 68 แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้สูสีกันครับ แต่ชอบไปที่ความขยันจังหวะฝีมือ วงในดีกว่า ความหลากหลายของอาวุธมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์จะเบียดชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งจากหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 คู่ที่ 1 ผักบุ้งเพชรเกตเพชรจะบทชนะย้ำแค้นจากโอเล่ลาวีมวยไทย คู่ที่ 2 กัปตันวันของโอม WKO จะเบียดชนะแก้มือจากเก่งลบนายกเกียงไก่ คู่ที่ 3 ยอดภูผาเพชรเกตเพชรจะบทชนะเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ คู่เอกคู่ที่ 4 เด่นสิทธิ์นายกทวิตพงศ์จะเบียดชนะย้ำแค้นจากหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยไปได้สนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ